โอเค เริ่มละ
สวัสดีค่ะ FC
อ้าว <coughs> FC ถามว่าริชาหายไปไหนตั้งหลายวัน
อืม
ไม่มาถ่าย YouTube เลย
ไปเที่ยวเกาหลีค่ะ
ริชาไปเที่ยวเกาหลีมาใช่ไหม แล้วก็ไปเรียนพิเศษใช่ไหม เพราะว่าเดี๋ยวจะไปสอบ ไปสอบเข้าอะไร
เข้าป.1
ป.1 อันไหนไหนพูดภาษาอังกฤษสิที่พูดเมื่อกี้
Hello everybody. Hello everybody. I am Arisha. สวัสดีสิริโรจนส My nickname is Risha. My name is จำไม่ได้แล้วอะ
จำไม่ได้แล้ว
พรุ่งนี้โอเคไหมพรุ่งนี้ค่อยเอามาอีก
อ้าวพรุ่งนี้โอเค คุยเรื่องอื่นถ้างั้น ถ้าจำไม่ได้ก็คุยเรื่องอื่นไปก่อน
FC ตอนนี้ช่วยหนูด้วยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะว้าว้า FC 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 ไปตอนนี้ใบไม้มันร่วงอะทุก FC
ใบไม้ร่วงเยอะ
ใช่ค่ะ ใบไม้มันร่วงเยอะมากเลยโอ้โหใบไม้โคตรเยอะแบบ FC